ละคุณแม่เอ๋ยขันบ่ออกจากบ้านบ่หูด้านแดนไกล ขันบ่ไปหาเรียนกะบ่มีดอกความรู้ โอ้ มาฟังดูคำอ้างทางโบราณมาเว้าต่อ บุญบังไฟเด้อพอก็กำเนิดแต่เข้ามีคำเว้าเราอ่านโอ้ย เธอกำเนิดตั้งแต่ท่านนิทานเก่าชาดก องค์พระโพธิสัตว์จุติมาเป็นข้างคกขันอยู่เมืองชมพูโพน ด้วยบุญบารมีท่านเมืองสวรรค์ทรงมาเกิดสัตว์เบิดไตนัว ลมฝ่าได้มาหุ่มแห่แห่น้อย ลุยพิใจเครื่องแขนพญาแทนผู้เยงออกโอ้ ยาอาย นอคุณว่าพอผู้แต่งฝนฟ้าใดในยามนั้นหากคุณเครื่อง โพธิสัตว์บอกแก้งเรื่องว่ามาเกิดอยู่เมืองคน ห้ามฝนตกลงมาตั้งว่าเจ็ดปีได้ จนว่าคนทางไต่เช้าเมืองมนุษย์โลกตกถึงข่าวเดือดร้อน บ่มีน้ำเสียนา คนขาดน้ำกำไงล่าสัตว์พืชพากันตาย ส่วนที่เหลือได้ปรึกษากับพญาคางคกผู้ปกครองดอกเงินมา เหตุการณ์เลยเกิดขึ้นยืนยันว่าสิซอยองค์พญาขั้นคากน้อย บอกควายแล้วรับเรื่องมา ประกาศก้องดูทั่วฝ่าว่าขอลบพญาแทน บุกถึงแดนเมืองสวรรค์ฟ้าฟันทลายมา ก็เลยพากันสั่งทางขึ้นไปเป็นจอมปวกพวกหมูสัตว์ใหญ่หน่อยกะคอยรวมดอกซอยแห้ง เป็นพอความแห้งแล้งเลยถ้าลบพญาแทน สัตว์ทั่วแดนขึ้นไปทำสงครามเพราะน้ำฝนอยู่บนฟ้า องค์พญาแทนสู่สงครามไปบ่ลอดมอดบวกเจาะอาวุธจนว่าห่างทางแผนท่านบอกว่ายอม พึงสัญญาไว้พร้อมว่าให้ปล่อยทางฝน ตกลงตามฤดูกาลได้เหตุกันสัญญาไว้ พอเดือนหก จุดบังไฟขึ้นไปให้ในสัญญาฝนต้องโอ้ ปล่อย น้อคุณว่าพอคอยฟังกบเขียดห้องฉลองตอนแม่นรับฝน นี่ละคือเบื้องต้นเอาผลกำเนิดของบังไฟ มีเทไปที่มาครบสรุปจบไว้เพียงนี้ ประเพณีชาวบ้านเมืองอีสานนั้นยิ่งใหญ่ ประเพณีบุญบั้งไฟ เข้าใจดีเรือเพียน้องโอ้ยสินชัยรองโอ้ย ฝากส่งมาหนาคนละฟัง โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยหนอโอ้ยหนอโอ้โอ้โอ้ยลันนา สวดสวดให้จักบาทนะครับผม ครับจบลงไปก็คือกลอนกำเนิดบุญบังไฟนะครับอ่ะเข้าเรื่อง